และสำหรับต่อไปนี้นะครับจะขอนำเสนอการชกของมวยไทยและกังฟู และการชกของคู่นี้นะครับโอ้พระเจ้าเป็นคู่ที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยเนื่องจากนำมาจากเว็บของจีนที่ไม่มีการระบุชื่อมีเพียงแต่ว่าเป็นมวยไทยชกกับซานต้ากังฟูสถานที่ชกเวลาวันที่ไม่มีแต่ก็ต้องเป็นที่ประเทศจีนแน่นอนส่วนนักมวยไทยคนนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะครับแต่จำชื่อไม่ได้ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชม และรบกวนถามท่านผู้รู้เท่านั้นเพราะว่าเชื่อว่าต้องมีท่านที่มีความสามารถรู้ข้อมูลอย่างแน่นอน ท้าวกาดำภาคเป็นภาษาอีสาน เอาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะที่กำลังรับเบิงรับแง่งอยู่ในขณะนี้
在第一回合这个比赛马上要开始，阿根廷的这名选手呢也是这个中国
เอาคลิปนี้หากินง่ายเนาะครับเนาะ
赛选手非常有经验啊，他是常年在中国训练，对中国赛场特别的了解。
บ่หูจักหยังจักแนวนะ หูจักแต่ว่ากรรมการหัวลั่นเนาะ เอาว่าจังไดยกแรกแล้วหั่นตัว
12年1月份
เอานักมวยไทยนี่กางเกงน้ำเงินวันเถาะ
交手过，当时呢是在首国际争霸赛当中，巴特
ผวนอะไรเห็นบ่
获得了比赛胜利。
ให้ใช้ศอกได้นะถ้ามีสนับศอกนี่เพราะว่าช่วงหลังนี่เขาใช้ศอกเอานั่นโอ้โห ย่ำมวยไทยถึกปั๊มลงเนี่ยเว้ยเสียงคนจีนนี่
看到这个巴特尔连续的这个背摔，
เสียจน
其实这个动作很难做，但是巴特呢这个有这个
ห่านสะเทือนนั่นแหล้ว ดีใจแห้งปานถึกหวยนั่นแหล้ว โอ้โหเบิ่งกรรมการเนี่ยแหละอีพอยแม่โอ้โห
蒙古博克的这个功底，用一个这个背摔接地的方法
เห็นเราตัดสินหลายเทื่อแล้วที่กรรมการ
结束战斗，哦，漂亮，一个后路拳重拳，
เข้าคางแตะมวยจีนแหละเฮ้ย
这阿金的。
ห้างเทียกับอักสั่งขี้มูกใส่มวยไทย
其实呢，巴特尔可以说是在中国目前搏击
คักไหล เอาหนันว่าจังไหนเอา
当中综合实力最强。
ซันต้ากังฟูโดดแทงเขานะ
是的。
他比一些低级别的选手呢，这种力量
เอาก็มีท่านผู้ชมนะครับเนาะอยากดูซานต้ากังฟูกับมวยไทยที่ใช้
比一些大级别的选手呢，这种技能要全面。
是的，
ศอกได้นะครับ
而且他最近这个
ก็เลยไปหาจนเจอคู่นี้นะ
刚刚这个也是接受了这个综合格斗的训练。
คำว่าเจอเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาอีสานนี่ก็แปลว่าพ่อ
那么这个综合格斗是这个在一个铁笼里边这个进行比赛的
คำว่าพ่อภาษาอีสานนี่แปลได้สองอย่างนะ
一个规则，
แปลว่าเจอแล้วก็แปลว่าผัวของมารดาเอาว่าตั้งไหนล่ะโอ้ยลืมผักมวยห้าขวดเอานั่นเห็นบ่เตะขาอันตัวมวยไทย
是不可利用的。然后这个是一分制的，每局是2分钟，
แต่ว่าสิเอื้อนว่าในดอกบ่ฮู้จักซื้อเนาะ
然后出局双方5 分钟。
เอาตามธรรมดายกแรกก็ยังบ่ทันมีหยังปานใดนะก็ทักทายกันนะ เอานั่นเห็นบ่โอ้โหเห็นว่ากริดกราดกริดกราดนั่นแหละเว้ย
这个和这个动作，但是这个。
เสียเป็นตาสั่งคือหยังนี่ เอา ลองเบิ่งว่ายังไง ขวัญเห็นบ่ท่านผู้ชม เอาหมดยกติเอาคือหมดยกง่ายแท้ เอานี่แสดงว่าไอ้ที่มวยไทยได้นี่โดนตัดออกนะถ้าหมดยกง่ายเนี่ยเอานี่คือภาพซ่าของยกแรกเอาต่อไปก็ยกที่สองทอนตัวปัดนี้เอา ว่ามวยคู่นี้เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบมาแล้ว
首冠军难。
是的，巴特尔应该目前是在
เฮ้ย มีเหลี่ยมม่วงๆให้เบิ่งไว้เนาะ
是第一次出道
เอาว่าจังไหนมวยจีนไล่จ้วงแล้วอันเถอะ
来比赛的，我觉得。
แบบเว้าเรื่องเหลี่ยมมัดไทยคนผมดกให้เบิ่งอีกห้าขวบ
巴特尔现在的这种他的这种
เอาลากออกมา
组合。
เอานี่ล็อกคอตีเข่าฟันศอกได้เอาว่ายังไงล่ะจามเข้าไปเอาลองมึงตีเอาจามเข้าไปละเอานั่นนั่นเฮ้อแม่นหยัง
啊，停了啊，停在用
เฮ้อ เอาพอมวยไทยกำลังตีนี่สั่งหยุดกลางคลันนะแล้วก็บอกว่าห้ามไม่ฟังนะเอาตามปกติสากลเนี่ยกรรมการจะต้องห้ามเมื่อมวยทั้งสองคนไม่สามารถออกอาวุธได้เอาแต่นี่มวยไทยกำลังเงื้อเนี่ยสั่งหยุดกลางคลันเนี่ยเอาถือว่าไม่ถูกต้องมันเถอะเอาว่าแต่ไปแท่งเขามันทำไม เอานั่นล็อกแอลแล้วเอาทุ่มลงบ่ลงเอาโปรดสังเกตนะมวยไทยนะชกกับซานต้ากังฟูเนี่ย นอกจากจะสู้กับซานต้ากังฟูแล้วต้องสู้กับกรรมการนะเห็นบ่พอมวยไทยได้เปรียบแล้วง่วน้อยเขาสิงหลดดิแยกทำมอง <laughs> ว่าแต่มวยไทยกับกังฟูกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ หางคนฟังซื้อไปก็ลืมคือเก่านั่นล่ะ <laughs> แล้วก็มีท่านที่รู้จริงเยอะแยะนะ รู้กว่าท้าวกาดำ
又是
เอาฟ้าจังไดล่ะฟันศอกนั่นล่ะเอาตีเขาว่าเอานั่นนั่นเห็นว่าเอานั่นเฮ้ย เนี่ยกำลังเงือเขาเนี่ยกำลังง้างเขาเนี่ยมาห้ามอย่างเงี้ย
这个擂台上
เอาเป็นการแยกที่บ่ถูกต้อง
巴特尔的
เอาแท่งเขาเอาว่าจังไหนน่ะเห็นบ่เอานั่นเอานั่นนั่นฟันศอกเอาแน่เห็นบ่
好像这个
พอเงื้อศอกนั่นเตือนอีกแล้วนั่นเห็นบ่
对，
อย่าตีศอกมวยจีนเห็นบ่ เอาสังเกตเบิ้งนะครับเนาะพ่อมวยไทยตีมวยจีนนี่สิห้ามทันทีดิ
你能看出来，他现在在擂台上站的时候，都是应该
เอาเตะขวาตัวเอา
在站的，
เฮ้อ
常常一个点来站。
ไม่หยัง เฮ้อ ไม่ยังอีก เอาว่ายังไงเฮ้อ เอาเป็นแผลที่หู เอาถือซอกกันแล้วเว้ย
在这个
หูลิอันแล้ว
拳台上面呢，有一些
เอาลินี่ก็แปลว่าฉีกเนาะ
这样的
คำว่าลิภาษาอีสานเนี่ย
东西，很容易
หูลิก็แปลว่าหูฉีกนั่นแหละ
这脚啊是
เอาว่าจังไดหูลิอันแล้ว <laughs> พ่วนพ่วนโอ้ยเบิ่งลีลากรรมการ <laughs> เอามาดูภาพช้าเนาะเขานะว่าเป็นยังไงเอานั่นเห็นบ่ เอานี่ เอานั่นเจอศอกนะเอาฟันศอกว่าเป็นเลยตัวนี้สันตากังฟูเอาล็อกมาเอาเนี่ยล็อกมาแล้วเงืองนะเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ พอถ้าออกอาวุธรีบแยกเลยนะ เอาปกติการแยกเนี่ยจะมีอยู่หลายอย่างนะ แต่ห้ามแยกในขณะที่นักชกทั้งคู่กำลังออกอาวุธ โดยที่ไม่ผิดกติกา
力量很大的一个
เนี่ยแต่ว่าพ่อใหญ่นี่ออกอาวุธแต่มวยไทยเห็นอย่างเนี่ยแยกแล้วดิ
的肋部。
มันถอเอานั่นเห็นว่านั่นเอาล้มลงไปเลยนี่เอา เสียคะแนนบ่เอา นั่นนะ
好像这个
เอาสันตาเอาจ้วงเขาลำตัวเอาล็อกมา
这个地方呢，
เอาแทงได้หรือเปล่าแล้วแยกทำมอ เอากรรมการแยกออกมานะครับเอาว่ายังไงเอามวยไทย เอาจดจดจ้องจ้องรอจังหวะอันตัวเอาเตะใส่เขาดุกสวงโอ้ยบ้านสิบ่ได้บอกห้ากว่า เอาว่ายังไงมวยไทยนะยังรอดจังหวะอยู่คนเถอะ
连续两个高
พ่วนนะเห็นบ่เอาแท่งเขาแหละเอาฟันศอกว่าจังไดเห็นตัวเอาล่องเบิ้งเอาลากออกมาเอาตีเขาเอาลากได้เอาเห็นบ่นั่นน่ะ เอาพอแต่ง้างเขาเนี่ยก็สต็อปเลยวันเถอะ เนี่ย ถือว่าเป็นการแยกที่ใช่ว่าไรเนาะแยกกลางคลันเนี่ยกำลังออกอาวุธเนี่ยซึ่งกรรมการทั่วโลกเนี่ยเขาจะไม่ทำกันแบบนี้นะครับเนาะ เอาว่ายังไงกังฟูซานต้า
追击过程当中又是一个鞭腿，
เอามวยไทยเนี่ยก็ยังถอยรอเชิงรอจังหวะนะ
在持续深信的同时呢，巴特尔又追
จะเตะก็ไม่กล้าเตะนะกลัวโดนจับขาทุ่มมันนะ ก็เลยทำให้จังหวะขาดขาดเกินเกิน แยกทำมอยเอาพนะ เอากรรมการแยก ส่วนมากที่เห็นน็อกซานต้ากังฟูเนี่ยจะเป็นมวยเข่านะ เดินแทงเข่า แต่ว่าเตะนี่สู้บ่ได้ครับเพราะว่าถือจับขาเอาว่าจังไหนล็อกมาบ่ เออ ไปง่ายนาเขาอย่างล่ะเอากรรมการแยกออกมานะครับนะ เอาเป็นแผลนะโดนอะไรนะเออ เอากรรมการให้สัญญาณชก เอา ว่ายังไงช่วงปลายยกนะเอาลากมา เอานั่นเอา เมิดยกเสียงระฆังดังโป้งล่าง เอามาดูภาพช้าเอานี่เตะขวาต่อยขวานั่นแหละ สังเกตดูการชกของมวยไทยนะ ก็แสดงว่ายังไม่ถึงระดับยอดมวยไทยสำใด เอายกสี่ยกห้ารวมกัน โห้มกันโลดวันนี้ เอาว่ายังไงกังฟูเตะเขาหน้าท้องแล้วมวยไทยนะก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะ
但是双方第四回合比赛
เอาเตะซ้ายติดหัวไหล่นะ เอาหน่อย ทำยังไม่ต่อเนื่อง
鞭腿。
เอาตามลักตีกับซานตากังฟูนี่ต้องเดินลุยมันเถอะพวกเห็นว่าเตะเขาหน้าท้องกันตัว มัวแต่จดจดจ้องจ้องกันผู้เสียกระใจขาดทนแล้วห้าขวบเอาจ้วงมัดไม่ถือกเอาล็อกมาตีเขาได้บ่เอานั่นถือเขาตีเขาแล้วเอา มันเป็นจังสันละพี่น้อง <laughs> เอานั่นเห็นบ่ถือมัดเอา
连续几回
หน้าหงายเงือบนะครับเนาะเอากรรมการว่าจังไหนเอานั่นฟันศอกเฮ้อ
的这个巴特尔
เอากรรมการบอกแยกก็นะเพิ่น
进攻。
สั่งบ่มาเก็บเห็ดพอกันอยู่โคกหนองหวาเนาะ เอาจับมัดไว้ต้นบักบกแล้วเอามดแดงโพะนั่นแหละ <laughs> เอาว่าจังไหนเอาเตะซ้ายสูงไม่ถูกนะครับ
对方那个鞭腿，但是巴特尔呢是
เอาต่อยซ้ายนะ
是的。
ต้องทำให้ต่อเนื่องนะเอาขยับเข้าหาว่ายังไงเอาแท่งเขาโอ้ยดังจึกแน่
漂亮漂亮，
หายกัน
刚才的
โอ้ยเบิ่งลีลากรรมการพ่วนนะพ่วน
明确的动作。
บุ้ย มวยจริงไล่แต้มพะนะเพิ่นว่า <laughs> เอาลมไล่เทียละสิสู้เขาได้บ่บุ่นนี่เอานั่นจระเข้โอ้ยเขาแต่หูดังเสียเลยตัว พ่วนแท่งเขาเอาล็อกมาว่าจังไดฟันศอกนะ เอานั่น เอาลองบางทีเอายางเขาฟันศอกแล้วข้อตีเข้าตัวเอาว่าจังไดฟันศอกแล้วเอาตีเข้าตัวเอาตีเข้าเอาฟันศอกเอาฟันศอกเอานั่นน่ะโอ้มันยังไรนี่เนี่ยเฮ้อ โอ้โห มวยกำลังตี มันเป็นไปได้ยังไงห้ามมวยไทยตีมวยจีน เอาก็มวยชกกันก็ให้เขาตีกันท่อนตัว เอาถ้าห้ามแบบนี้มวยไทยเนี่ยจะหมดสิทธิ์น็อกนะ พอกำลังจะน็อกเนี่ยก็ต้องแยกออกนะห้ามอย่างเดียว
连续的组合拳。
อันน่ะ
要点，因为一个北极
เอาว่ายังไงนั่นแหละ ลองบางที อันนั้นนั่น
哦，
เอาตีเขาเอาว่าจังไดเอาตีเขาโอ้ยเอ๋แล้วเนี่ยติดเสียกเอาลองเบิ่งแล้วเอาตีบ่เอาฟันศอกเอาตีเขาเอานั่นนั่นเห็นบ่นั่นเอาอีกแล้ว เอา <laughs> แม่นมาพากมวยหรือมาเสียมวยเอาตีเขาเหรอเห็นบ่น่ะโอ้ยดังจึกเอาว่ายังไงเอาฟันศอกโอ้ยตาย
当中巴特尔
กรรมการต้อยค่อยแน่มันตีค่อยเอาว่าจังไดฟันศอกกันตัวล่องเบิ่งซะแล้วเอาล็อกมาแยกทำมอ เอากรรมการแยกออกมาเนาะครับเบื้องหน้าเป็นจะไปลักบักแตงโมเขาดีกรรมการ ก็ย้อนบักแตงโมขึ้นหัวเพิ่นล่ะเอาว่าจังไดฟันศอกกันล่ะเอานั่นเฮ้อ เอา
教练要互换颜色，
<laughs>
停的时候
สัญญาณชกต่อตัว เอาแท่งเขาโอ้ยเข้าหน้าขาแล้ว ดังจึกแยกทำม เอา อันนี้ก็เป็นยกซี่ยกหาร่วมกันเนาะครับเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นยกห้าแล้ววันต่อเอาเตะไส้แล้วโอ้ย เอามวยไทยนี่ก็เฮ็ดออกอาวุธได้แต่ว่าขี่ข้านออกอาวุธนะโดยเฉพาะลูกศอกกับเข่านี่โอ้ยนั่นตีเข้าเลยเห็นบ่
双方都到了极限了。
เอาแยกออกมาอีก <laughs> เอาว่าจังใดเอาไปยืนมองหน้ากันเลยที่นี่เอานั่นเห็นบ่ เอาเสียงระฆังดังป้องล่างบัดนึงเมื่อยกที่หานะครับ
好，第五回合的比赛结束。泰国。
เอาดูตามสายตาเอามวยไทยก็ออกอาวุธได้หลายก้อนเอาภาพซ่าเห็นบ่ จระเข้ฟาดหางเนี่ยลูกเนี่ยลูกเนี่ยตีเข้าในฟันศอกเนี่ยลักษณะนี้เนี่ยไม่สมควรแยกโดยเด็ดขาดนะเนี่ยเป็นการช่วยเหลือไม่ให้ถูกน็อกนะเนี่ยลูกนี้ดึงแขนมวยไทยให้กังฟูต่อยเนี่ยเอาแทงเข่าอันตัว เนี่ย อ้าว ว่าจังไดงัวสก สำหรับผลการให้คะแนนกรรมการท่านแรกให้มวยไทย 49 กังฟู 48 กรรมการท่านที่สองให้มวยไทย 49 กังฟู 49 กรรมการท่านที่สามให้มวยไทย 49 กังฟู 48 มวยไทย เอาก็ถือว่าตัดสินได้ถูกต้องอยู่นะครับเนาะ อันบ่ถูกต้องได้เหลี่ยมม่วงๆอยู่นั่นล่ะ <laughs> อันมวยตีกันอยู่จังไดจังไปแยกกันนี่หากิน เอาก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมเราเอาคนไทยทุกคนนะครับเนาะและก็ทั้งคนลาวและคนทั่วโลกกันเถอะ โอ้โห อีพ่ออีแม่เอ้ยมวยคู่นี่ มันสิธรรมดาที่นี่ ปาด ผู้ใดบ่ได้เบิ่งกับพวนแล้ว อีก4-5 ชาติพูดแล้วจังสิพ่อมวยจังสิ โอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนให้อีพ่ออีแม่ เอาสลับมวยไทยนะครับกำลังไหวคู่อยู่นี่ว้ายยิ่งใหญ่กอผจญพุ่นแล้ว โอ้โหยิ่งใหญ่พะนะ <laughs> เอาเพิ่น ด้วยลีลาอันอ่อนช้อยสวยงาม <laughs> เอา พิกัดน้ำหนัก35กิโลกรัมเนาะครับเนาะเอาการชกก็เกิดขึ้นที่แม่สอดจังหวัดตากนั่นแหละ เอา เป็นมวยคาดเชือกมิตรภาพไทยพม่าเนาะครับอ้าวส่วนสูง115เซนติเมตรเนาะครับ เมตรกับ15เซนเท่านั้นสูง <laughs> มันสิสูงหลายแต่ บอกกล้าว่าเป็นมวยคนแคะดอกเดี๋ยวสิเกิดดราม่า ต้องว่าเป็นมวยผู้ใหญ่ที่รูปร่างเล็กวันเถอะ <laughs> เอามันไหวคู่ท่าใดล่ะเพราะเอา <laughs> คือโยนดากไปโยนดากมาจ้ะ <laughs> เอาก็ดูไหวคู่นะครับเนาะ อย่าสว่าหลอกให้เบิ้งดนๆเถอะเว้ย ถ้ากดลัดได้ก็ลัดไปดูนู่นนะ ตอนเพิ่นตีกันเพิ่น เอากำลังจบสิ้นลงแล้วโอ้ยสิธรรมดาพวกนะโอ้ย อ่อนซ่อนร้อยยิ้มเหลือเกินวันเถอะ เอามวยพม่าว่าจังไดโอ้ยนาว่าเป็นพระเอกหนังไทยสมัยโบราณนะมวยพม่า เฮ้นั่น เขาเรียกมะขามครึ่งข้ออันละ พวนโอ้ย พวน นั่นนั่นนั่นโอ้เป็นตาย่านเอานี่ ปาดตัว ไว้เป็นผู้ขากระแลนลงหันแล้วไปเจอก็มวยจังสิ เอาว่ายังไงยกแรกกำลังสิเริ่มขึ้นนั่นแหละ เอากรรมการสองคนนะครับเนาะทั้งไทยทั้งพม่า <laughs> เอา ปกติมวยซับนี่ก็ใส่คนเดียวทนแล้วเนาะ ที่ใส่ยังสองคน อาสำหรับมวยพม่ามีชื่ออยู่แล้วว่าวันเถาะ ตองเซนพะนะ <laughs> ตองเซนเอาสูง116เซนติเมตรนะครับเนาะ ว่านะ เอายกแรกกำลังจะเริ่มขึ้น ไว้ตีอีหลีนี่ครับสิบ่แม่นมวยโชว์ดินี่ ถ้าเบิ่งเปียงพวนนะเห็นบ่พวนนะโอ้โห เอาว่ายังไงมวยไทยยิ่งใหญ่ว่าจังไดยิ่งใหญ่เอาล็อกแอลแล้วเอาล็อกแอลแล้วตองเซนว่าจังไดตองเซนตองเซนทุบนะตองเซนตองเซน <laughs> อุ้ยซื้อตองเซนว่านี่ไหมเอาตองเซนทุบค้างดังแล้วทุบค้างดังแล้วว่ายังไง <laughs> เอา เอา ระวังนะมันใหญ่หูเขาเลยทีนั้นเฮ้ <laughs> กรรมการแยกทำมาพระกรรมการว่า เอาแยกออกมาแล้วครับเนาะ ตองเซน เอาเข้าหาแล้วยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เตะขวาแล้วเอาจ้วงไส้จ้วงขวาเอายิ่งใหญ่เอาแข้งเขาใส่กันนุ่นดักเอากรรมการกับบังเพราะกรรมการนี่นี่เอา แม่นเฮ็ดหยังกันละวันนี้ เอา โอ้ เอาแยกออกมาทำไมพระกรรมการพม่าว่า <laughs> เอายิ่งใหญ่ว่ายังไง กรรมการให้สัญญาณชกแล้วครับเนาะเอายิ่งใหญ่ขยับเข้าหาแล้วโอ้โห โอ้ยเขาข้างกระไตดังป๊อกเลยครับว่างั้นเอาว่ายังไงเอาแทงเขาเข้ากันโนนดักเข้ากันโนนดักเอาแทงเขาเข้านาคารนะเอาหลากมากว่ายังไงล้มลงไปด้วยกันวันเถาะ เอา โอ้ย มวยไทยอยู่ข้างล่างเนาะครับเนาะ ยิ่งใหญ่กอผจญนั่นแหละขวดนะบุ้ยเอายิ่งใหญ่แล่นเข้าหานะเอาจ้วงมัดขวาจ้วงมัดขวาเอาไปจะได้ตองเซน ตองเซนเอา กรรมการกับบัง เอาตีเข้ากันยอกยอกแงกๆนะครับเนาะโอ้ยขายเหียนเหียน ขายเหียนเหียนตีเข้าบ่มีน้ำหนักแล้ว เอาแยกทำไมคณะกรรมการว่า เอา ว่านะโอ้ยเบิ่งส่งผมว่ามันพระเอกอุเทนบุญยงนะ ไอ้มวยพม่า บ้านพระเอกหนังไทยสมัยโบราณเอาเจอมัดแล้วเอายิ่งใหญ่เจอมัดมาแล้วเอาแลกมัดกันแล้วแลกมัดกันแล้ววันต่อไป เอาตองเซ็นล็อกข้อล็อกข้อเอาว่าจะได้ถึกเคาะท้อง <laughs> เอาตองเซ็นเคาะท้องแล้วตองเซ็นเอาบ่แม่นใหญ่หูเขาละทีนี่เฮ้ <laughs> ยิ่งใหญ่บ่แม่นใหญ่หูเขาละที โอ้ยเอาโอ้เก็บขาแล้วตองเซ็น ถือตีเข้าเส้นอาคาแล้วว่าหัน เดินกระโปกกระเพกแล้วเอาเจอมาเข้าง่อนต่อเอาตีเข้าเขาก็โน้นดักเอากรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งคณะกรรมการว่า เอา ตองเซ็นนาล่าแล้ว <laughs> เอานั่นนั่นบุ้ยโอ้มาคึกแท้ที่นี่เอายิ่งใหญ่กว่าประจนนั่นแหละเฮ้อว่าจังไรกรรมการนับ เอา เฮ้อ บ่แม่นยอมแพ้ละติโอ้ยตองเซ็นนาล่า เฮ้อ โอ้ ยยอมแพ้เนาะครับเนาะเอา กรรมการก็ยกมือให้ยิ่งใหญ่กว่าผจญแล้วครับ นักมวยไทยเนาะครับเนาะเป็นฝ่ายสามารถเอาชนะน็อกไปในยกแรก เท่านั้นมันเถอะโอ้ เบื้องหน้าเนี่ยว่าไม่เนื่นแอเอาเลย เอาแม่นยัง นะ เอามอบรางวัลทีเอา มอบรางวัลนะครับเนาะที่สามารถชนะน็อกได้วันต่อไป มอบยังมอบเงินโอ้มอบทองเอา มอบทองให้หนักเท่าไหร่นะ โอ้ น่าจะหนักประมาณ3 บาทนะครับ จบเท่านั้น ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ